สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับ มาชมนะครับ สูตรน้ำหมักที่ผมเอาไว้ใช้นะครับ ก็คือจะเป็นน้ำหมักผลไม้นะครับ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะให้มาดูหลังจากที่ผ่านการหมักมาแล้วนะครับ อันนี้ตามสูตรเขาก็คือ 2 สัปดาห์หรือประมาณ 14 วันก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าในถังของเราที่ผ่านการหมักมาแล้ว มันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เราหมักต่อกันมาเรื่อยๆแล้วนะครับ อันนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นหนอนแมลงวันลายนะครับ ตัวนี้เป็นสิ่งที่ทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายนะครับ ไม่ได้มีอันตรายใดๆนะครับ ต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็หนอนตัวนี้ก็คือสามารถเอาไปใช้ประโยชน์โดยใช้ในการเลี้ยงสัตว์นะครับ หรือว่าเป็นอาหารให้แก่สัตว์ แก่ปลาพวก เป็ดไก่นะครับ หรือว่าปลาอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะชอบกินมากเป็นสิ่งที่มีโปรตีนสูงนะครับ แมลงวันลายเขาก็จะทำหน้าที่ในการย่อยสลาย แล้วก็จะไม่มีแมลงวันที่เป็นแมลงวันหัวเขียว แมลงวันตามบ้านเรือนนะครับ มายุ่งเกี่ยวเลยนะครับ เพราะตัวนี้เขาจะปล่อยสารในตัวของเขาออกมาเพื่อยับยั้งการคลอดหรือว่าการออกตัวของแมลงวันประเภทนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการปลอมปนนะ ทีนี้หลังจากที่เราทำการหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถนำไปใช้ในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับ ก็คือ 20 ถึง 40 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นลักษณะสีเขาเดี๋ยวผมจะตักออกมานะครับสำหรับสูตรนะครับ สูตรของการหมักนะครับ ตัวของน้ำหมักตัวนี้ก็คือจะเป็นผักนะครับ เศษผักอะไรต่างๆ ผักผลไม้นะครับ เปลือกอะไรทุกอย่างเนี่ยที่เป็นผักนะครับ ก็ใช้อยู่ที่ 5 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็มีกากน้ำตาลนะครับ อยู่ที่ 1 ลิตรนะครับ ถ้าไม่มีกากน้ำตาลนะครับ ก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะครับ น้ำตาลทรายแดงอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือ 1 กิโลกรัม แล้วก็มีน้ำอีก 20 ลิตรนะครับ เราจะทำการกวนแล้วก็เปิดฝาในทุกๆ 7 วันนะครับ พอครบ 14 วันเราก็สามารถที่จะกรองเอาน้ำของเขาเนี่ยออกมาใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตักมาให้ดูเนาะตักแล้วเราก็จะมากรองอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนอนเราก็ไม่ต้องกลัวนะไม่เป็นไร อันนี้ผมก็จะกรองใส่นี่นะนี่นะครับหนอนพวกนี้ อันนี้ไปให้ปลาก็ได้นะหนอนน่ะกลิ่นเขาก็จะไม่ได้เหม็นนะ มันก็จะเป็นกลิ่นเหมือนน้ำหมักทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราใช้มือเปล่าๆในการ แตะเขาเนี่ยก็กลิ่นติดมือค่อนข้างใช้ได้เลยนะ คือหลังจากที่ทำการหมักเสร็จแล้วผมก็จะมาเก็บใส่ขวดพวกนี้ไว้ใช้งานนะครับ อันนี้เรามีเศษกุ้งเศษปลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาใส่ได้นะครับ ก็คือมันจะ เพิ่มนะครับเป็นธาตุอาหารเหมือนกัน นี่ประมาณนี้นะครับสีเขา นะ แล้วทีนี้เราก็จะทำการ กรอกใส่ขวดนะครับ มีมือเดียวก็จะยากหน่อยในการสาธิตนะ ตัวเขาที่เป็นกากตะกอนนะครับก็จะย่อยสลายไปเรื่อยก็จะอยู่ด้านล่างนะ เราทำการกรอกใส่ขวดเมื่อกี้นะครับสีเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นสีเข้มๆหน่อยนะ เป็นน้ำตาลเข้มๆแต่ก็ยังไม่ถึงแดงนะครับตัวนี้แล้วก็กลิ่นก็ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับก็คือเป็นกลิ่นเหมือนของหมัก ผลไม้อะไรเงี้ยทั่วๆไปนะ อันนี้เราก็จะใช้อยู่ที่อัตราส่วน 20-40 มิลลิลิตรนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้น1ขวดเนี่ยใช้งานได้นานนะครับผม ก็กรอกใส่ขวด 1.25 ลิตรกับ 1.5 ลิตรนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะกรอกไหนเพื่อความสะดวกในการใช้งานแล้วก็เวลาเก็บก็คือเก็บ นะครับอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแดดรำไรนะครับ เพราะว่าของเขามันมาจากการหมักนะครับหมักแบบปิดฝาเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บไม่ได้มันไม่ได้เหมือนกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะที่จะไปไว้ ตรงบริเวณ กลางแจ้งนะครับซึ่งจะเป็นคนละตัวกันนะครับตัวนี้เขาก็จะหมักโดย ใช้เป็นระบบเหมือนกึ่งปิดแต่ว่าเราก็ต้องเปิดมาเพื่อทำการกวนทุกๆ7วันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูไอ้ตัวของ หนอนแมลงวันลาย นะครับ เนี่ย เห็นไหม ตัวเนี้ย มันจะไม่เหมือนกับหนอนแมลงวัน ที่แบบแมลงวันหัวเขียวแมลงวันตอมอาหารนะ อันนี้ตัวเขาจะใหญ่กว่า นะครับ ตัวใหญ่กว่าแล้วเขาก็จะมีขนเห็นไหม เนี่ย เป็นขนยึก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 ตัวนี้มีโปรตีนสูง ซึ่งมีบางฟาร์มที่เขาทำขายนะครับ โลละหลายตังค์นะ อาจจะเป็น 500 บาทเลย เขาไปแช่ ช่องฟรีซแล้วก็เอาไม่ใช่แช่ช่องฟรีซแช่เย็น แล้วก็ส่ง ขายให้กับ ผู้ที่ต้องการสั่งซื้อนะครับ อันนี้มันก็คือผลพลอยได้จากการย่อยอาหารนะครับ ตัวนี้เป็นบ่อปลาดุกผมนะ แต่ว่าบ่อมันรั่วน้ำก็เลยตื้นๆหน่อย เดี๋ยวทีนี้จะเอาอันเนี้ยลงไปดูนะ นี่นะครับปลาดุกเขาเริ่มมากินแล้วนะครับ นี่ <laughs> เขาตกใจ นี่ครับก็จะเป็นอาหารปลาดุกไปด้วยเลยนะครับ เห็นไหมเขาก็จะมากินเรื่อยๆนะครับ งับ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  โปรตีนชั้นดีเลยนะครับ ก็เนี่ยนะครับ ได้ประโยชน์2ต่อนะครับ เอาไปให้กินก็ได้เอาให้ไก่ให้เป็ดกินก็ได้นะครับ สวัสดีครับ